ขายสวนทุเรียนต้นสวยต้นสาว พร้อมเก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่ง ที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ ปีหน้าเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ มีต้นทุเรียนอายุ 7 ปี มีทั้งหมด 150 ต้น ปลูกบนเนื้อที่ 6 ไร่นะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ส่วนเรื่องราคาก็พูดคุยต่อรองกับเจ้าของท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาสวนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่ ต้องการเก็บผลผลิตขายได้เลย และการเดินทางสะดวก ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ตรงตามที่ท่านกำลังตามหาเป๊ะเลย และที่โดดเด่นก็จะเป็นต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆ ต้นสมบูรณ์แข็งแรง ต้นไม่สูงเก็บลูกได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนอายุก็ยังสาวๆ อายุเพียง 7 ปี เก็บผลผลิตได้ยาวๆ อีกหลายสิบปีเลยนะครับ และที่สำคัญเป็นสวนสำเร็จ ระบบน้ำ ระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของคนเดิม จัดการดูแลสวนไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ เจ้าของคนใหม่เข้ามาทำสวนต่อได้เลย มีบ้านพักคนงานหนึ่งหลัง ส่วนบ้านพักต้องรีโนเวทต้องปรับปรุงใหม่นะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวน ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระขนาดประมาณ 2 งานลึกประมาณ 10 เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดปีเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวก ลงจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ 500 เมตรถึงสวนแล้วนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนสาธารณะเป็นถนนหินลูกรังที่ดี อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 7 กิโล ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ